สวัสดีครับพวกเรา FTISLAND ครับ สวัสดีครับพวกเราเสียงครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ สวัสดีครับเจสครับ ผมนะคุณ สวัสดีครับมินาครับ สวัสดีครับมิยงกีครับ สวัสดีครับจงฮงครับ
아니에요. 시간을 좀 많이 두고 돌고 있어요. 그래서 시간이 좀 많이 남아요. 네, 그래서 어, 각 나라마다 이 좋아하는 노래를 넣고 setlist를 바꾸고 할 시간은 좀 있어요. 네.
아니면
똠양꿍!
미난이의 낭낭집집.
낭낭 짭짭!
칠리 crab 되게 좋아해요. Chili crab. 타이 마사지요. 아, 저는 나무요, 나무. 여기 저런 야자수 같은 나무. 쇼핑이요.
어, 쇼핑.
그냥 배를 타고 나가서 약간 낚시 같은 거 해보고 싶어요. 어, 야시장이나 이런 곳 가서 맛있는 것도 먹고 맥주 한잔도 하고 그러고 싶어요. 저는 어, 여기 또래 친구들을 사귀어가지고 친구들을 좀 만들고 <laughs> 싶어요. 사실 요즘에는 네, 긴장보다는 많이 설레고요. 어떻게 놀까 이 생각을 많이 하는 것 같아요. 네.
하루가 지나고 한 달이 지나도 너에게 연락은 오지를 않았어. 눈물이 흘러 가슴이 아파. 아니야 잠시뿐이야. 아닐 거야 아닐 거야 아닐 거야. 나를 달래지 마. 네가 떠난 빈자리.
사랑합니까? 안 돼. 참으려 하면 멀어지는 나의 사랑아. Oh no. 오늘도 지는 널 부르는 이상만 이제 몇 애를 써도 그게 안 되나. Oh no. 아직 너를 사랑한단 말이야. 버틸 수 없다. 이대로 세상은 더 이상 다른 누구도 그 무엇도 할 수 없어. 버틸 수 없다. 이렇게 하루도 시간이 지금 이십사 세븐 날도 아니더라도 찾아 다시 너를 찾아 나의 사랑 찾아 어떻게든 다시 널 찾아 이제서야 깨달아진 나의 사랑을 이제 다시는 널 잊지 않기 위해 널 갖게 돼. 남자의 가슴에 남자의 두 눈에 눈물 나게 하는 거니 넌 나쁜 여자야. 넌 나쁜 여자야. 널 사랑했는데 너밖에 없는데.
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ ในรายการ Channel V Thailand Asian Hero ค่ะรายการที่เปิดพื้นที่ให้เพื่อนๆ
ค่ะ
เข้ามาเล่าเรื่องราวของศิลปินเอเชียนคนโปรดด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับ FTISLAND Day เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีหนึ่งสายค่ะที่เป็นชาว primadonna นะคะ ที่เขาอยากจะพูดคุยกับเราแล้วค่ะ รับสายเลย
ได้เลย
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเกรซค่ะ
น้องเกรซนะคะ น้องเกรซ ถ้าเกิดสมมุติว่า FTISLAND มาอยู่ตรงหน้าเลย แล้วให้น้องเกรซนะคะพูดกับ FTISLAND ได้ น้องเกรซอยากจะบอกอะไรเขาคะ
อยากจะบอกว่า FTISLAND I will love you forever ค่ะ
ค่ะ
อ่าอย่างนี้นี่
นี่
เมื่อกี้ได้ยินเสียงตัวเองหรือเปล่า
ใช
ใช่ไหมน้องเก่รซคะรบกวนช่วยปิดเสียงทีวีหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
ตักติ๊กตักติ๊กไปละเราไปละ
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ
โอเคปิดแล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อ่ะแล้วน้องเกรซเป็นไงบ้างคะ ได้ไปดูคอนเสิร์ตที่ผ่านมาของ FTISLAND หรือเปล่า
ค่ะ ได้ไปค่ะ
อ่าไงสนุกไหมคะ
อืม
สนุกมากเลยค่ะสนุก
อ่ะ
ค่ะ
จนแบบไม่สามารถบรรยายออกมาได้อะค่ะ
โอ้โห
ไม่สามารถบรรยายออกมาได้เลย
ค่ะงั้นแบบนี้ประทับใจช่วงไหนมากที่สุดคะ
ค่ะ ประทับใจทุกเพลงเลยค่ะ แล้วก็ชอบที่สุดตอนที่
อืม
hongki ขอแต่งงานค่ะ
อ๋อ
hongki ขอแต่งงานด้วยเหรอ
แต่ถึงไม่ใช่ไม่ใช่เกย์แต่ก็แบบรู้สึกว่าเหมือนขอแต่งงานไปด้วย
อ๋อ
อ๋อ
เขาพูดยังไงเหรอคะ
เขาเขายื่นดอกไม้ให้คนข้างคนในหลุมอะค่ะ แล้วเขาถามว่า
อืม
will you marry me
อ๋อ
อ๋อ น่ารักจังเลย แล้วได้ยินเสียงคนนั้นตอบไหมคะ
ค่ะก็ได้ยินทั้งหลุมเลยค่ะตอนนี้
ตอบพร้อมกันเลยใช่ไหม
อ๋อ ตอบพร้อมกันทั้งหลุมไง เป็นพี่พี่อยู่หลุมอื่นพี่ก็จะตอบด้วย
อ๋อ
ขอด้วย
โอเค ได้เลยนะเอาล่ะเดี๋ยวให้น้องเกรซนะเลือกหนึ่งมิวสิกวิดีโอนะคะ เปิดในช่วงนี้เลยเลือกเพลงอะไรดีคะ
เลือกเพลง Love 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 ค่ะ
โอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิดให้นะคะน้องเกรซ
ค่ะ
ค่ะไว้
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
โทรมาคุยกับเราอีกนะ
ค่ะขอบคุณ
บ๊าย
บ๊ายบ
ค่ะ
บาย ขอบคุณค่ะ
าย ค่ะ
มาล่ะเดี๋ยวต่อไปเรามาอ่าน เอส เอ็ม เอส กันดีกว่านะคะ กับ เอฟ ที Island Day ของเราวันนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะเขาบอกว่ายกใจให้เด็กเกาะไปแล้วจ้า อ่าเห็นหน้าทีไรใจจะขาดร้อนร้อนลงไปแดดิ้นกับพื้น เอาหน้า เอาหน้าขูดร่องท่อเหรอ
เอาหน้าขูดร่องท่อ
โอ้ยมันจะหล่ออะไรป่านนี้
เก่งสวดๆอีกด้วย รักเด็กเกาะ เอฟ ที
อ่า
อันนี้สงสัยเขินจริงๆนะอันนี้
รักเกาะที่สุดเลย จริงยาวมากรักเกาะที่สุดเลยนะคะ ใครไม่ได้ไปคอนพลาดมากจริง
ค่ะ
ๆ นะ เกาะน่ารักมาก รักเด็กเกาะมากมายนะคะ คอนเสิร์ตสนุกมากๆเลยค่ะ พวกเรานะคะจะรอแล้วก็มาหาพวกเราอีกนะโอปป้ารักนะจุ๊บจุ๊บปูอึ้งปูอึ้งเหรอ
อุ้ยเขาศัพท์ใหม่อ่ะ ชอบชอบ รักนะจุ๊บจุ๊บปูอึ้งปูอึ้ง
ปูอึ้ง โอเค
ปูอิงปูอิง
อ๋อปูอิงปูอิง
โอ้ยแล้วบอกแล้วว่าปูอึ้งอ่ะปูอิงปูอิงนะ
ค่ะ เอฟ ที Island Rocks นะคะ
ค่ะ
Come to Thailand again ค่ะ Sarang Hey you make my heart jump ค่ะ
ค่ะ
เอฟ ที Island นะคะแดบักค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ primadonna ไทยนะคะ มีความสุขแล้วก็ฟินหลังคอนเป็นเดือนเลยนะคะ
ค่ะก็สำหรับทุกข้อความนะ
อืม
ก็ยังสามารถส่งมาได้อยู่เรื่อยๆด้วยนะคะ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองค่ะ
อืม
หรือว่าช่องทางอื่นๆนะคะ Facebook Twitter หรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์สอง สองศูนย์เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับโปสเตอร์นะคะ
ค่ะ
ห้าสายแรกที่โทรเข้ามาเนี่ย เราก็ได้จดจดเบอร์โทรศัพท์ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวทางทีมงานก็จะติดต่อกลับไปด้วยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
แล้วก็สำหรับทางข้อความนะคะ เอส เอ็ม เอส ก็จะมี
อืม
ทีมงานติดต่อกลับไปเช่นกันนะคะสำหรับคนที่ได้รับโปสเตอร์
ค่ะ ได้เลยก็รอคอยรับโทรศัพท์ไปดีๆนะจ๊ะ ปูอิงปูอิง
ปูอิงปูอิงแปลว่าอะไรอะปูอิงปูอิงอะ
ไม่รู้แต่น่ารักดีนะ
อยากรู้จังเลยอะอ๋อ
ปูอิงปูอิงอ่ะ
ทีหลังระวังพี่เบลปูอิงปูอิงนะ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ไปชมมิวสิกวิดีโอเลยดีกว่านะคะ กับเมื่อกี้เพลงที่น้องเกรซขอมานะคะ
ค่ะ
Love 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 ค่ะ จาก เอฟ ที Island ค่ะ
ปูอิงปูอิงนะ
ขอทำท่านี้ด้วย มาอยู่ในช่วงสุดท้ายนะคะ กับน้องปุ่นและก็เบลค่ะ ในรายการ Channel V Thailand Asian Hero ค่ะ รายการที่เปิดพื้นที่นะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาเล่าเรื่องราวของศิลปิน Asian คนโปรดได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ เอฟ ที Island Day นะคะ เราก็มีน้องโทรมาแล้วอีกหนึ่งสายนะคะเดี๋ยวเราไปรับสายและพูดคุยกับเขากันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวาค่ะ
น้องวาเสียงสดใสมากเลย
ว้า อืม
ฮัลโหล น้องวาอยู่ใช่ไหมคะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะน้องวาอยู่นะคะ
ยังอยู่ค่ะ
น้องวาไปไปคอนเสิร์ต เอฟ ที Island ล่าสุดมาหรือเปล่าคะ
ไปมาค่ะ
เป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไงบ้าง ไปกับใครมาคะ
สนุกมากเลยค่ะพี่พี่ ไปกันหลายๆคนเลยอะค่ะ ไปกับ primadonna เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ ไปร่วมทำโปรเจกต์ด้วยใช่ไหมคะน้องวา
ค่ะ
ค่ะ
อ่าน้องวาชอบโปรเจกต์ไหนมากที่สุดคะ
อ่า
ชอบทุกโปรเจกต์เลยนะคะแบบน่ารักแล้วทำให้ เอฟ ที ประทับใจทุกโปรเจกต์เลย
อื
อืมแล้วแบบว่าชอบเพลงไหนของ
มค่ะ
FTISLAND มากที่สุดนี้หรือเปล่าเอ่ย
เอ่อชอบเพลง I Hope ค่ะ
ที่ อ๋อชอบเพลง I Hope นั่นเองนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
อะไร
ประทับใจที่หนุ่มๆพูดภาษาไทยในคอนเสิร์ตเลยอะค่ะพูดได้น่ารักมากๆเลย
อ่า ค่ะ
อ่ะเขาพูดว่าอะไรบ้างคะ
ขอขอขอคำเด็ดๆหน่อยสักหนึ่งคน
ฮงกิพูดว่า
ว่า
ผมจะไม่ลืมวันนี้ครับ
อื
โอ้
และแต่จริงก็พูดว่า
ม ค่ะ
รู้สึกเสียใจที่ต้องลา
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะพูดได้น่ารักมากๆเลย
แล้วเป็นไง แล้วแบบว่า primadonna ก็กรี๊ดกันทั้งคอนเสิร์ตเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะเอาล่ะมาเดี๋ยวให้น้องวานะคะเลือกหนึ่งมิวสิกวิดีโอมาเปิดปิดท้ายรายการเลยเลือกเพลงอะไรดีคะ
ขอเพลง I Hope ค่ะ
อ่าเพลงเมื่อกี้เลยนะเป็นเพลงที่ชอบด้วยนะโอเคได้เลยค่ะเดี๋ยวเปิดให้นะคะน้องวา
ได้เลยค่ะเพลงโปรดเลยนะ
ค่ะค่ะ
ค่ะไว้โทรมาพูดคุยกันใหม่นะค่ะ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
ขอบคุณค่ะ
ยขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเอาล่ะมาเดี๋ยวเรามาอ่านทาง
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส กันต่อดีกว่านะคะ
ค่ะ
ดีใจมากๆค่ะที่ได้เป็น primadonna hongki fighting
อืม
รัก FTISLAND ที่สุดในโลกค่ะจะรักฮงฮุนตลอดไปอยากติดเกาะมหาสมบัติไปตลอดชีวิตทุกๆวันคือ
ค่ะ
FTISLAND Day สำหรับ primadonna ค่ะ
อืมค่ะ
อยากเจอเกาะอีกจังค่ะคิดถึง FTISLAND Day
ค่ะ
คอนเสิร์ตสนุกประทับใจมากรักพวกนายนะและจะรักตลอดไป
ค่ะ
FTISLAND สุดยอดมากเกาะหล่อที่สุด
ค่ะ
ติดเกาะไปไหนไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ
นี่น่ารักมากเลยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาอ่านทาง Facebook ต่อเลยดีกว่านะคะ เขาบอกว่ารักเกาะที่สุดในโลกค่ะ ขอให้เกาะมีความสุขในวัน Kiss Day ค่ะ วันนี้เป็นวัน Kiss Day ค่ะ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าวันที่สิบสี่ใช่ไหมวันนี้เป็นวัน Kiss Day เพราะฉะนั้นเจอใครก่อนที่จะหมดวันนะไล่จุ๊บก่อนเลย
ใช่ค่ะ ญี่ปุ่นคงทำคนเดียว นะคะบอกว่า hongki น่ารักเวอร์อ่ะอยากให้ FTISLAND มาไทยบ่อยๆจัง
ค่ะ อืม
ตอนนี้นะคะ จองฮุนเล่นกล้ามอยู่ค่ะ เซ็กซี่มากๆเลย
มาเลยนะนั่นก็เป็นทั้งหมดนะคะที่เพื่อนๆส่งมาพูดคุยกับเรานะคะในวันนี้
ค่ะ
FTISLAND Day นั่นเองค่ะ
ค่ะ
สำหรับรายการของเรานะคะก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นเองนะคะนั่นคือการเข้าไปตอบคำถามนะข้อที่สี่ของ SHINee นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ที่หน้าแฟนเพจของเราเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอเชียนฮีโร่ วี ค่ะเพื่อลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษของเรานะนั่นก็เป็น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซีดีและโปสเตอร์ค่ะ
ซี ดีแล้วก็โปสเตอร์นะคะ SHINee Mini อัลบั้มชุดที่สี่ Sherlock เวอร์ชันเกาหลีค่ะ
ค่ะ
พร้อมลายเซ็นจากแทมินส่งตรงจากเกาหลีนะคะเพื่อแฟนคลับชาวไทยโดยเฉพาะเลย
อืม ค่ะ แล้วคำถามนะคะในวันนี้ค่ะ เราก็ขอถามว่าเขาคนนี้ถ้าเขาคนนี้เป็นผู้หญิงค่ะ เขาจะเป็นสเปคของ leader on you ค่ะอืม
นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้นะคะว่าคำถามนี้เนี่ยหมายถึงสมาชิกคนไหนนะรีบส่งคำตอบมาได้เลยหลังจบรายการของเรานะคะมีเวลาส่งมีเวลาส่งนะตั้งแต่ว่าจบเวลาจบรายการจนถึงพรุ่งนี้คำถามข้อใหม่นั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ จนถึงคำถามข้อใหม่ค่ะ ค่ะ ก็ เตรียมเลยนะคะ ตอบทุกข้อให้ถูกนะ แล้วเดี๋ยวเราจะสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะคะ เราจะให้คนที่มีคะแนนเยอะที่สุดเนี่ยได้รับของรางวัลสุดพิเศษชิ้นนี้ไปเลยเนาะ
ได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะหมดเวลาของเราสองคนแล้วด้วยนะคะก็อย่าลืมติดตามรายการต่อไปค่ะ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
V Volunteer นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะ
ค่ะวันนี้นะคะพบกับพี่แบงค์แล้วก็น้องอิงค่ะ เขามารอคอยอยู่แล้วนะ กับรายการดีๆ จิตอาสาของเราค่ะ
ได้เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของเราสองคนนะคะ จากอี
ค่ะ
พี แล้วก็ เอฟ โอ เอ็กซ์ Box นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็หวังว่าวันนี้นะคะ เพื่อนๆ คงจะเต็มอิ่มกับวัน FTISLAND Day ของเรานะคะสำหรับวันหน้าๆนะจะมีวันไหนเป็นของใครเนี่ย
ค่ะ
รอติดตามได้ในรายการ Asian Hero ของเราค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราลาไปด้วยมิวสิกวิดีโอนะ ปิดท้าย FTISLAND Day แบบสมบูรณ์แบบเลยดีกว่านะคะ กับเพลงแรกค่ะ
ค่ะ
I Hope นะคะ จากน้องวาค่ะ และอีกหนึ่งเพลงค่ะ
ค่ะ
Severely นะคะ ก็ขอมาทางหลังไมค์แล้วก็เปิดให้แล้วค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของเราสองคนแล้ว ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
것만 같아. 저 하늘의 새들처럼 하늘을 날자 fly high.